เบฟ ทำไมเบฟ ฉันออกมาแขวนนี่เบฟถึง ถึงต้องเก็บเสือเลยเหรอเบฟ เบฟเอ้ยเบฟ ใจเย็นๆเบฟใจเย็นๆ หัวข้อเบฟเบฟไปไหน เบฟเบฟไปใส่หนู ไปใส่ เบฟเอ้ย ผัดอันเขาเขาออกมาอันเบ้าน้อยเดียวก็โอ้ย เบฟใจบางมากเลยเบฟ เบฟจะไม่เขียนเรียงความต่อเหรอเบฟ ฮะ โอ้ย เขียนเรียงความต่อหรือเปล่าเบฟ แบบนั้นเรียกว่าหล่อรสนิยมต่ำมาก เออเนาะ ขนาดที่ข่าวว่าลูกน้องออก ติ่งแถแต่ละคนเอ่ออยากหัว ก็เขารับไม่ได้เขารับไม่ได้ เป็ดไปไหน บักนักกวีใหญ่ โอ้ยฉันละอยากหัวดิแม่ฉันละอยากหัวเดี๋ยอยากหัวแบบ ไอ ออกมาแขวนกำลังแบบโอ้เขียนกวีแบบด่า กำลังเขียนกวีด่าผู้ใหญ่บ้านซุมือซุเว่นวัติ เขียนเป็นท่งผู้ดี ปัดพอเขาเอามาเปิด ฉันเอามาเปิดมาดิเอา แล่นนี้หางจุกตูด ย่านอีหยังหนู ย่านอีหยังฉันถามก่อน ย่านอีหยังคะ ดีตัวมันบ่ปิดเฟซมันไปลบออกเบิดลบโพดลบหยังของมันออกแหม่ มึงเป็นหยัง โอ๊ยตายแล่นหนีหางจุกตูดเพราะเพราะ อันฟิลประมาณอัน อันเดียวกันก็อีอีอะไรนะอีอีทอมน่ะอีทอมที่มันเฮ็ดเฟซปลอมขึ้นมาแล้วมันไป ด่าอันไมพัชรีนั่นแหม พอเขาบอกว่าเป็นเฟซมันโอ้มันฟ้าวแล่นไปลบจนว่า ฟ้าวลบว่าสั่น โอ้กูเงือดหลายซุ่มนี่ บอกเป็นนักกฎหมายนะผอโอ้ตายย่านเด้กูย่านหลายเด้ ย่านคักย่านแน่ คนอื่นเบิกความไม่ได้เออเออจ้าจ้าจ้า กูเบิกความเสร็จแล้วจ้า กูเบิกความเสร็จแล้วแล้วพอ เบิกความเสร็จเนี่ยมันก็จะสมมุติศาลประทับรับฟ้องใช่ไหม ศาลประทับรับฟ้องปั๊บ เออมันก็จะเข้าไปในเออเขาเรียกอะไรขั้นตอนการ สืบสวน ในขั้นตอนการสืบสวนเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราจะเอาคำเบิกความจากเอ่อชั้นไต่สวนไหม เออในชั้น จะใช้ในชั้นพิจารณาไหม เขาก็บอกเขาก็ใส่ เราก็เอาคำเบิกความตั้งแต่นู้น ตั้งแต่ไอ้ชั้นไต่สวนเลย เอามาใส่อีก เท่านั้น เลี้ยว โอ๊ย แล้วคือถ้าไปไปแบบไม่มีทนายฉันบอกเลยมันเสียเปรียบมาก ถ้าใครไปศาลแล้วมันไปแบบไม่มีทนายอ่ะเสียเปรียบแล้วถ้าไปแล้วถ้าไปแล้วไปขอทนายอาสาเขาก็ เขาก็อยากไกลเกลี่ยอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ อยากสิ ว่าความเมียงหลาย แม่นบ่ล่ะ เขาก็ เขาก็ไกลเกลี่ย เขาก็ไกลเกลี่ย แล้วมันหน้าอย่างมันว่าอู้ฉันถูกฉันถูกมาถืออีหยัง มึงถือจากมง โอ้ยความผิดตัวเองยังไม่รู้เลย เอ่อมันคือว่าอยู่ซื่อๆมันสิออกมาแสะเพื่อหยัง ยิ่งทำให้คนเกลียดมันหลายขึ้นกว่าเก่า โอ้ยมันกะเฮ็ดเอาใจซุ่มติงแตดมันก็สิกระพือไปให้คนจังซี่ล่ะ ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นเบิดแล้วล่ะ เอ่อวาสนาแพมเพิร์ดเบฟ เอ ไอ มันก็ได้สำนันล่ะแม่แม่นี่เอ้ยเบฟเอ้ยเบฟ ข่อยอายแทนอีเคมอุตสาหมูอาจารย์มหาลัยกำลังเรียนทนายโอ้ตาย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  น่าเห็นใจจังเลยอ่ะ นี่ขนาดว่า อะไรนะเขาบอกว่าเป็นอาจารย์มหาลัยใช่ไหมกำลังเรียนทนายใช่ไหม อุ้ยทนายเขาไม่บอกเลยว่าโนติสคืออะไรหมายศาลคืออะไรเงี้ยทนายเขาไม่บอกเหรอทนายเขาไม่แนะนำเหรอ ทนายเขาแบบว่าบอ บอปึกบอให้คำปรึกษาเนี่ยบอ หรือยังไง โอ้ยตายตาย โอ้ย ไม่มีทนายใครจะเดินเรื่องประกันตัวให้ก็ต้องประกันตัวเองอะ เออไก่เขาก็มันก็ต้องเฮ็ดเองอะ คือ ทำไมต้องมีทนายเพราะทนายเขารู้ขั้นตอน เมียฝรั่งคนหนึ่งบอกว่าได้คุยกับ ได้คุยดูแล้วเป็นคนมีความรู้ด้วยนะผอ แม่ แม่ดูสมองพวกมันก่อน แม่ดูสมองพวกมันก่อนเวลามันคุยกับใครแม่คิดว่ามันรู้เรื่องเหรอ ขนาดโนติดขนาดหมายศาลมันยังเอินโนติด แม่รอบที่ห้าแล้วนะเนี่ยฉันหลุดไปรอบที่ห้าแล้วนะ เอ่อผอคิดว่าอีแคม เอ่อไหนสิไปอีกบ่ หรือมันคิดว่าบ่ไปแล้วศาล สิยกเลิกแบบนั้นบ่เฮ้อ ศาลเขาไม่ได้ยกเลิกเด้อ เออ ศาลเขาไม่ได้ยกเลิกนะคะ ฉันบอกเลย คุณต้องไปเขาเรียกอะไรคุณคุณต้องไป คุณต้องไป ตามขั้นตอนน่ะยิ่งคุณอยู่ไทยอ่ะคุณคุณยิ่งคุณอยู่ไทยอ่ะคุณยิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ต้องต้องไปศาลต้องอันโน่นนี่นั่นศาลน่ะถ้าคุณบ่ไปคุณบ่เห็นอย่างก่อนคุณก็ถูกจับอยู่ดี ช่วงอีเคมโมเมื่อคืนเรื่องนี้มีนะผอ โอ้ย เนี่ยทุกคนดูสิมันบอกว่าพูดกับคนมีความรู้แล้วคนมีความรู้ที่ไหนมันจะไม่รู้ว่าอันนี้หมายศาลนะอันนี้โนติสนะ แค่นั้นแหละทุกคน เพราะฉะนั้นคำว่าคนมีความรู้ของเราไม่เท่ากันความรู้กับความรู้ของมันกับความรู้ของเราไม่เท่ากันเข้าใจบ่ อัน ต้องบอกว่า เอ่อ ความรู้หางอึ่งแบบพวกมันน่ะแบบ ฉันฉันฉันเห็นแล้วฉันหัว ฉันเห็นแล้วฉันหัวฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกว่ามันมันแบบโอ้ยไก่กาละเล่มากอะแม่เอ้ยชักสิว่าจังไหนแล้วเนาะ เออ นางว่าผอไม่สามารถทำอะไรได้ ก็คอยดูสิ ก็คอยดู คอยเบิง ว่าอย่างมันสิเกิดขึ้น ก็คอยดูค่ะ แค่ขนาด ว่าเมื่อวานเนี้ยกูยังทำมึงได้เลย เออ ขนาดได้หมายเฉยๆยังปากคอสั่นไปหมดคุมสติไม่อยู่ไม่อยู่นะ ถ้าเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้แบบ นั่งฟังอะ เสียงคือสั่น กังวล เสียงคนเราถ้ามันเป็นเสียงที่มันแบบ น้ำหนักเสียงอะน้ำหนักเสียงมันจะหนักกว่านี้แต่เมื่อวานเนี่ยพูดเบาพูดน้ำหนักเสียงหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์อะ ทำอะไรไม่ได้แล้วไปศาลทำไมคะถามก่อน ก็ใช่ไง ทำอะไรไม่ได้แล้วไปศาลทำไมอะ ตลกเนาะ ตลกอะ มันตลกนะแบบ ไหนบอกว่าทำอะไรไม่ได้ไงเออ